จะต้องมีเมตตาประคองไว้ ไม่งั้นถ้ามีสังขารไม่มีเมตตาประคองไว้ อย่างนั่นที่สุดก็ต้องมีอุเบกขา เป็นปัจจุบัน เอาอุเบกขา ครอบครองเอาไว้ แต่มันจะเครียด มันจะแข็ง
อ่า ครับ
นั้น มันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ มันเลยจะต้องมีเมตตา เป็น เหมือนพระพุทธเจ้าจะมีรอยยิ้มนิดๆตลอดเวลา
ต้องน้อมมันขึ้นมาไหมครับหลวงพ่อหรือพอทำไปสักพักมันก็จะอยู่อยู่
คือพอระวังราคะโทสะโมหะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ใจมันพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ เพราะใจมัน เป็นขันธ์ล้วนๆไปแล้ว
ครับ
พอเป็นขันธ์ล้วนๆเนี่ย กระดิกจิตไปทางไหนก็ไปทางนั้น มันเหลือแต่ยังมีจิตอยู่ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราเผลอมัน เรามองตรงเนี้ยสบายแล้ว เข้าอุเบกขาไปเลย มันก็ไปติดอนาคามี ติดว่าง
ครับ
เป็นอนาคามี นี้ถ้าเรามองว่าว่างเนี้ยเป็นอนัตตา แล้วก็เลี้ยวไปอิ่มเอิบเบิกบาน
ครับ
เห็นไหมออกก็คือเมตตานิดหนึ่งตรงนั้น พอไปอยู่อิ่มเอิบเบิกบานที่มีเมตตาอยู่นิดหนึ่งตรงนั้นนะ เราก็ทำตามขั้นตอนต่อไป เข้าสังขารูอุเบกขาญาณเพื่อกระชับไม่ให้พยับแดดมันเกิด มันก็เหลือจิตหนึ่ง จิตหนึ่งก็จะละลายตัวเอง คือเราทำให้เขาละลายไม่ได้ แต่เขาจะละลายตัวเอง เมื่อพอเป็นจิตหนึ่งแล้ว
ก็คือเหมือนบางบางขณะมันก็จะมันก็ไม่เหมือนไม่มีมันก็จะโล่งๆแผ่ออกมาแต่สักพัก
อืมเออถ้าแผ่มาถูกต้อง
อ่า แต่บางบางขณะมันก็จะรวบเข้ามาอย่างที่ท่านท่านตัดว่ารวบเข้ามาแล้วก็
เออ ถ้ารวบมานี่เมตตามัน มัน มันหมดไป ให้มันมีเมตตามันก็จะแผ่ออก
อ๋อ ครับ
ก็จิตสัมผัสแล้วล่ะอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าพอมีเมตตาจิตมันก็จะ
อ่า
กว้างๆออก ไอ้กว้างๆเนี่ย หลวงพ่อใช้คำว่าอิ่มเอิบเบิกบาน
อ๋อ
เมื่อเราอิ่มเอิบอิ่มเอิบเบิกบานแบบนี้ พระพุทธเจ้าบอกให้กระชับด้วยสมาธิอีกทีหนึ่ง
ครับ
เห็นไหม เป็นกระชับด้วยสมาธิขณะที่เรามีเมตตา
ครับ
ไม่ใช่กระชับด้วยสมาธิขณะที่เราอุเบกขา
อ๋อ
พออุเบกขากระชับสมาธิมันจะแข็ง พอเรามีรอยยิ้มนิดๆ กระชับมันด้วย เมตตา ไอ้กระชับมันด้วยมรรค ด้วย ด้วยสมาธิ มันจะวืบขึ้นไปเฉยๆ ไอ้รอยพยับแดดมันจะหายไปเลย
อ่าฮะ ครับ
นะ ลองทำดู พอตรงนี้ปั๊บมันก็จะเหลือจิตหนึ่ง
ครับ
จิตหนึ่งเนี่ยมันตั้งได้ไม่ ไม่ ไม่ถึงวิอะ ตั้งพักเดียวไปรู้ในนิมิตมันเห็นวืดมันก็ละลาย พอละลายมันก็ ส่วนหนึ่งคืนไปสู่อวิชชา ส่วนหนึ่งไปเงื้อง่วนดิน เราก็เลยเห็นว่า อ๋อ ที่ตรงจิตหนึ่งเนี่ย จริงๆมันไม่มี มันเกิดจากปฏิกิริยาจากอวิชชา มาจับ ง่วนดินออกมาเลยเป็นจิต
ครับ
เมื่อมันย้อนกลับมาตรงนี้แต่ตอนนี้เราเห็นมันย้อนกลับไปคืนสู่ความธรรมชาติของเดิมเขา ความเข้าใจเขาจะหมดเลย
เราเราจำเป็นต้องเอ่อฝึกสมาธิในรูปแบบบ้างไหมครับเพราะ ผมผมลองดูตอนเช้าดูรู้สึกไอ้พยับแดดนี่มันจะลดลงไปเยอะ มัน
ก็ก็เอาทีเดียวก็พอแล้ว
ครับอ๋อ
คือตัวพยับแดดเนี่ยเป็นตัว ให้เราเดินปัญญาเข้าไป
ครับ
ว่า ไอ้ตัวพยับแดดเนี่ยมันเกิดจากดวงจิตที่ไม่เคย อยู่โดยปราศจากสิ่งแวดล้อมใดๆแม้มันยึดมาหมดตอนนี้เราคลายคืนไปหมด มันก็จะหวั่นไหวด้วยพยับแดด พอเรากระชับด้วยสมาธิตูมพยับแดดมันจะหายไป
อืม ครับ
พอหายไปมันเหลือจิตเดิมแท้ที่เรียกว่าจิตหนึ่ง ไอ้จิตเดิมแท้มาตั้งไม่ได้มันละลาย เราต้องการแค่นี้เอง
อ๋อเห็นเป็นปัญญาแค่หนึ่งครั้ง
เออให้ครั้งเดียวได้เห็นแล้วอะ
ครับ
มันก็จะเชื่อตัวเองแล้วว่าจิตเดิมไม่มี
ครับ
อันนี้เราก็เอามาสรุปว่าเอามาดู ต้นกล้วย ไอ้ตัวไส้กล้วยข้างในเนี่ยมันเกิดจาก กาบกล้วยสองอันจับกัน
ครับ
พองัดมันออกมาจะเป็นกาบกล้วยสองอันจับกัน แล้วเราเรียกว่าต้นกล้วย
อืม
แล้วเราก็เสร็จแล้วมันก็ยึดกาบอันที่สามกาบอันที่สี่อันที่ห้ายึดกาบมาเรื่อยกลายเป็นต้นกล้วยใหญ่ไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยจนไม่มีประมาณ
อืม
แต่ ต้นกล้วยทั้งหมดเนี่ยพอแกะออกแล้วมันไม่มี เช่นเดียวกับไอ้จิตดวงนี้มันก็อย่าง
ครับ
อย่าง สมัยพระพุทธเจ้า ที่ทายที่มาทายปัญหากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอก ลมมาบวกกับเทียนก็เป็นไฟขึ้นมา
ครับ
ท่านก็จับ แล้วท่านถามพราหมณ์ว่าไฟหายไปไหน พอดับไปแล้วว่า เนี่ยไฟไม่มีไฟหายไปไหน
ครับ
พราหมณ์ก็จะงงว่าจะตอบยังไง ใช่ไหมคำในในนั้นก็ไม่เฉลยในท้ายพระไตรปิฎกอะ เราเรามาเดินจิตตรงนี้ได้เราถึงกลับไปตอบได้ ท้ายพระไตรปิฎกก็มีลองปัญญาพวกเราเยอะแยะเลยไปอ่านดู
ครับ
อันนี้บางทีเราติดไว้ตั้งยี่สิบปีอะ พอพอเราเห็นตรงนี้เราก็อ่านตรงเราก็เข้าใจตรงที่พระพุทธเจ้าทายกับพราหมณ์แล้ว
อืม
ก็คือไฟนะมันไม่มีมันเกิดจากลมมาบวกกับเทียนเกิดเป็นไฟ
เป็นเหตุปัจจัยก่อขึ้นมา งั้นทั้งจักรวาลก็เป็นลักษณะนี้หมด
ทุกหมดเลยเป็นอย่างนี้หมด เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสมาธิ ที่เป็นสมาธิแบบ แบบใจเปิดอะแบบให้เนี่ย แบบมีความอิ่มเอิบเบิกบานที่เป็นสมาธิ ปัญญาพร้อมเกิด แต่สมาธิแบบกดตัวเองลงมา มันจะไม่มีปัญญา มันจะเป็นตรงนี้ก็เรียกว่าปัญญาแบบเทวทัต
อืม
มันกดเข้ามา
ทีนี้ผู้ปฏิบัติจะจะจะรู้ได้ไงว่าเอ่อ
มัน
ผิดอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ไม่รู้ว่ามันต้องฝึกขึ้นมาแล้วค่อยๆอ่าน ค่อยๆอ่านสิ่งที่เกิดในจิตอะ
ครับ
ก็จะรู้ไอ้ตรงนี้สบายกว่า มันโอเพน ไอ้นี้มัน
ครับ
มันไม่สบายเพราะกดมันเราจะเอาให้ได้ แค่เราจะเอาเนี่ยมันก็มีคน สร้างเซนส์ออกมาแล้วว่า เราจะเอาความรู้ให้ได้ จะเอาภาวนาให้ได้ จะเอาอ่ะมันไม่ได้ ที่จะให้อ่ะได้
อ๋อถ้าถ้าอยากบรรลุก็จะไปไม่ถึงไหนใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้มันมันมันจะมีเส้นบางๆระหว่างเอ่อสบายๆกับ เอ่อไม่ตั้งใจปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเส้น ไอ้เส้นตรงนั้น เส้นแบ่งตรงนั้นคืออัตตากับเมตตา
อืมครับ เพราะพอเกร็งมากไปก็กลายเป็น
เพราะเก่งก็คืออัตตาแล้ว
ครับ
เพราะเมตตามันจะสบาย ยิ่งสบายเท่าไหร่จนกระทั่งตรงที่เราเดินจิตเข้ามาวิริยะ
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
มันเกิดเป็นลูกโซ่ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม วิริยะเนี่ยมันก็ถึง infinity เลย
อืม
มีเราไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย ตัวอัตตาจะเล็กลง เล็กลง เล็กลง
ครับ
แล้วตกลงเราก็จะเห็นว่าตัวอัตตาเล็กลง ขณะที่วิริยะกว้างขึ้น กว้างขึ้น เราก็จะเห็นว่า ไอ้ ความ ความที่ใจที่เป็น วิริยะด้วยเมตตาที่กว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้นเนี่ย มันเป็นปฏิภาคผุผันกับ ตัวอัตตาที่เป็น อันนี้เป็นบวก infinity อันนี้เป็นลบ
ครับ
infinity
ที่บางทีช่วงหลังๆที่สังเกตไปทั้งวันเนี่ย ก็จะเห็นว่าบางบางครั้งมันก็แค่รับรู้ไปเฉยๆแล้วมันก็ผ่าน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  ถ้าเผลอนิดนึงมันก็จะไปจับเป็นเป็นอัตตาขึ้นมา
ก็ตรงนี้ถ้าเป็นเป็นอย่างนี้แสดงว่า
ครับ
อนุสัยในเรายังไม่หมด
อ๋อยังมีเยอะอยู่ครับ
นะก็คืออนุสัยตัวนั้นก็คือตัวทำให้ เซนส์ที่ทำให้เกิดอารมณ์
อ๋อมันก็เลยจับขึ้นมาเป็นอัตตาได้ครับ
เออ ทีนี้ไอ้ตัวเซนส์ที่ทำให้เกิดอารมณ์คือมีราคะโทสะโมหะฝังลึกอยู่ในใจที่ครูบาอาจารย์บอกลากลากแก้วยังไม่ขุดเถอะ
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งมั่นใจไอ้ข้างบนนี้ที่เราทำมาแล้วทั้งหมดเนี่ย
อืม
เรารู้ในการวาง รูปเสียงกลิ่นรส
ขอไปครับ ครับ
เรารู้วิธีการแค่ วางดับก็ได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ
ครับ
แต่ตัวอารมณ์ทำอารมณ์ยังไม่ได้วาง วางกองรูปไปห้าขาดหนึ่ง
อืมธรรมอารมณ์ยังไม่ได้วาง
ธรรมอารมณ์ยังไม่ได้วาง
ยังไม่เห็นมันเป็น ธรรมชาติธรรมดาอีกเลย คือไปเห็นมันก็จะไปคลุกเคล้ากับมันเรื่อยอย่างเงี้ย
คือเห็นถ้าเป็นธรรมชาติธรรมดาเนี่ย เราเห็นกองรูป
ครับ
ว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติธรรมดา แต่เราไม่เห็นอารมณ์เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติธรรมดา
ยังไม่เห็นไตรลักษณ์ของของตัวธรรมอารมณ์นี้ใช่ไหม
ใช่คือธรรมอารมณ์ เอาเอาตัวของหยาบก่อนไอ้ตรงนี้เรียกว่าของหยาบ
ครับ ครับ
คือกองรูปทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ
ครับ
กองรูปพวกนี้ วางกองรูปพวกนี้ได้กิเลสอย่างหยาบก็กวนเราไม่ได้แล้ว
ครับ
เมื่อกวนเราไม่ได้แล้วเราค่อยไปดูราคะโทสะโมหะ เพราะไอ้ตรงนี้คือ ภูมิธรรมของเทวดาอินทร์พรหม ที่ยังมีอารมณ์อยู่เนี่ยเป็นภูมิธรรมของเทวดาอินทร์พรหม
ครับ
นี้ เราก็มาจับว่าจะวางมันยังไง ถ้าดูใน ซีรีส์ของพระพุทธองค์ จะเห็นว่า ตรงพญามารลูกสาวพญามารทั้งสามหมุนเข้ามาหาพระพุทธเจ้า ไม่ได้มา ไม่ใช่มาเอาโทสะไม่ได้เอาราคะไม่ได้เอาโมหะมาทีละตัวหมุนเข้ามาเรียงมาเลยทับหนึ่งทับสองทับสาม
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเรา คอยสู้ กับทัพพญามารแบบนี้เราจะไม่มีวันชนะ เพราะกำลังรบอยู่ทัพหนึ่ง ทัพสองก็มาตีหัวเราแล้วเราก็หันหน้าไปรับทัพสอง
ครับ
ทัพหนึ่งก็ฟื้นแล้วนั่นไม่มีทางเราไม่มีทางชนะ พระพุทธองค์ให้เราสู้ แต่ถ้ากำลังของพระพุทธองค์ท่านทัน เราไม่ได้ฝึกมาสี่อสงไขยแสนมหากัป
ครับ
เรา เราก็เอาทีละหน้า
ครับ
หน้าแรกเนี่ยท่านบอกให้ สู้กับโทสะก่อน
ครับ
โทสะมาสู้กับโทสะ ระหว่างที่เรารับหน้ากับโทสะ ตัวโมหะหรือตัวราคะมันก็มาเรียงมา ยอมให้มันตีหัวโนอะไรช่างมัน
ครับ
สู้ตัวเดียวก่อนกัดไม่ปล่อย
ครับ อืมครับ
นะแต่นี้ท่านแต่นี้เอาอะไรสู้ ก็ดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีสู้ไว้แล้ว ที่โมกเขากูคุณบุญไปไม่ใช่เหรอ
ไปครับไปครับ
เออ ท่านบอกนิสัยวาสนาของทุกๆคนเนี่ยแก้ไม่ได้นอกจากพระองค์องค์เดียว คือตรงเนี้ยที่มัน มันสะท้อนหนักแน่นเนี่ยทุกคนปฏิบัติมาจนกระทั่งมาอยู่ในเพดานเดียวกันแล้ว
ครับ
แต่เราจะมองไอ้คนนั้นนิสัยอย่างนั้นคนนี้นิสัยอย่างเงี้ย บางคนก็ขี้คุยแต่ในโมกเขากูนั้นเขกหัวเพื่อนก็มี
ครับ
ใช่ไหมแกล้งกระตุกต่อหน้าพระพุทธเจ้านอนนิพพานอยู่อะ แล้วพวกเราเข้าไปเอ๊ะทำไมพระอรหันต์เหล่านั้นที่เป็นเอกคัทะ ทำไมไม่สำรวม
อืม นิสัยวาสนาเดิมยังมีอยู่
เออท่านก็เลยบอกว่านิสัยวาสนาเดิมพวกนี้แก้ไม่ได้
ครับ
เราก็ยังงงอยู่ ว่าแก้ไม่ได้หนักหนาแค่ไหน พระสารีบุตรฝ่ายฝาเลยมือหนึ่ง เราเรียกมือหนึ่งของเราเลยใช่ไหม
ครับ
ต่อจากพระพุทธเจ้าเนี่ย มากับพระพุทธเจ้าแท้ๆเจอท้องร่องเนี่ยแอบไปโดดเล่นก่อนไม่ไว้หน้าพระพุทธเจ้า เราเห็นโอ้ขนาดพระสารีบุตรยังขนาดนี้ และภาษาพวกเราท่านๆทั้งหลายมันจะไม่ลิงข้างมากกว่านี้เลย
ครับ
ใช่ไหม เมื่อจิตมันจับได้อย่างนี้ มันก็ อ๋อเข้าใจแล้ว และสิ่งต่างๆที่เขากำลังแสดงมานะกรรมเก่าส่งเขามา
อืม
ซึ่งมันแก้ไม่ได้กรรมเก่าส่งเขามาเมื่อเราเข้าใจว่าเขากำลังที่แสดงออกนี้กำลังรับกรรม
ครับ
อภัยทานก็ออกมาจากจิตเราเราไม่ถือสีถือสาเลย แต่น้ำหนักมันพอเมื่อเราไม่ถือสีถือสาการกระทำแต่ท่านบอกทุกคนในปรารถนาความพ้นทุกข์
ครับ ครับ
เราก็เลยสนุกไปทางเดียวกัน
อืม
พออย่างนี้ปั๊บทำทำอย่างนี้ถ้าเรามีกำลัง อินทรีย์ห้าพละห้า ดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่ามันละมันถอนรากของปฏิฆะออกมาเลย แล้วเราจะไม่โกรธใครเลย เราจะเห็นการกระทำของใครก็ตามที่ขัดหูขัดตาเรา เป็น เขากำลังรับกรรมอยู่ ที่เขาแสดงออกมานะเพื่อให้ดูน่าเกลียดเพื่อจะได้โดนกรรมเล่นงาน เรากลับเลยให้อภัยทาน
ช่วงช่วงหลังมีบางขณะที่ไปคิดเข้าข้างเขาอะครับ มีแนวความคิดอย่างนี้เหมือนกันที่พอมันเจอเหตุการณ์มันก็ไปคิดเข้าข้างเขาแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปโกรธเขาก็ก็บางลงจริง
อืม ก็ให้อภัยทานมันเกิดมันต้องลงด้วยอภัยทาน
ๆครับ
นี่คือ ปฏิฆะ
ครับ
พอเงื่อนต่อไปราคะ ราคะ พอเราจับตัวราคะแล้ว พระพุทธเจ้าสอนยังไง กามเอ๋ย เรารู้เข้าเงื่อนของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากการดำริคำนึงถึง กามเอ๋ยเจ้าจะเกิดกับเราอีกไม่ได้ เราจะไม่ดำริคิดถึงเจ้าอีกแล้ว
ครับ
ก็เราก็เอาเงื่อนนี้เข้ามาหลังจากที่เรามีอินทรีย์ห้าพละห้าแข็งแกร่งแต่ตอนนี้มันเบา เบาปฏิฆะไปแล้ว แล้วก็จับ ไอ้เงื่อนอยากนู่นอยากนี่เป็นกามทั้งหมดแล้ว ลองลองเอามาจับดูว่า เออไม่ดำริถึงมันมันหายเงียบ เมื่ออยากจะ อยู่เฉย แล้วนั่งอย่างนี้ไม่มีอะไร อยากกินทุเรียนเนี่ยดำริเข้าไปแล้วเห็นไหม
ครับ
อย่างเงี้ย ถ้าไม่ดำริความอยากมีไหม
ไม่มี
เออความอยากคำนึงถึงมันจะไม่มี ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกให้ตัดแต่เงื่อน ก่อนสังขารมันเกิด ก็คือตัดตัวดำริ
ครับ
แล้วเราก็ฝึกให้ชำนาญใจเราก็จะอยู่กับปัจจุบันไม่เอียงไปเอียงมา เพราะเราตัดดำริเนี่ยมันไม่แกว่งแล้ว เพราะตัวโทสะไม่มีเนี่ยมันไม่แกว่ง นะต้องฝึกเองอะตรงนี้แล้วจะได้เห็นแล้วจะกว้างเองเราก็ยังใหม่อยู่ตรงนี้ พอไม่ดำริมันว่างไปหมดแล้วอยู่สบายอยู่ไหนก็อยู่ได้
หมายถึงเอ่อเมื่อ สองปีก่อนที่หลวงพ่อบอกพอสัญญามันขึ้นมาแล้วก็แบบตัดชั่วตรงนั้นมันก็เลย ทำอะไรต่อไม่ได้มันก็มาเก้อๆอย่างเงี้ย
อืม
คล้ายๆอย่างนี้
เออคล้ายๆกันแต่อันมาได้ประโยคนี้ของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นคน
ครับ
ท่านเป็นคนวางอย่างเงี้ยเออเราใช้สาวกภูมิเอาของท่านทั้งชุดดีกว่า
ครับ ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นการดับตัวหยาบตัวกลางแต่ตัวละเอียดก็ต้องใช้ตัวนี้เลย
หมายถึงพอมันผุดขึ้นมามันระเหยขึ้นมา ก็ละเลย
แต่ละเลยเนี่ยมันแค่แค่ตัดแล้วก็ละแต่รากยังอยู่
ครับ ครับ
แต่ถ้า ใช้พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ดำริคำนึงถึงเนี่ยมันขุดรากข้างล่าง
เอ่อ หมายถึงไม่ไปคอเคลียร์ไม่ไป อะไรต่อกับมันอ่าแค่แค่รู้เฉยๆแล้วก็
ไม่รู้ด้วยไปปล่อยตัดออกเลยไม่ไปคิดถึงมัน
ผ่านเลย
ผ่านเลย ไม่ให้ความสำคัญ ไม่ดำริอ่ะ
เหมือนเหมือน ขออภัยนะครับเหมือนกริยาอาการมันมันระเหยขึ้นมาในในความทรงจำแล้ว ก็นิสัยเดิมผมก็จะใช้กำลังเอาละเลยไม่คิดเรื่องนี้เปลี่ยนไปเรื่องอื่นอันนั้นก็เหมือนกับออกแรง
ก็เป็น มันไม่ออกมันขังอยู่
เอาก็กลายเป็นขังอยู่ถ้าทำด้วยวิธีนี้ขังอยู่
ขังอยู่ แต่มันจะดับตั้งแต่ สมมุติว่าเสมอดินเนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นราก เสมอดินเป็นต้นกับใบเนี่ยออกไปแล้ว แต่รากยังอยู่
ไอ้แค่แค่แค่ไปรู้เฉยๆเอ่อ บางทีมันยังนัวเนียมันไม่ผ่านมันเหมือนมีแรงดึงดูดอยู่ฮะหลวงพ่อเราเราก็ยังไม่ไม่ถึงกับจะชั่วแล้วดับไปเลยอะไรเงี้ย
ก็ก็ไม่ เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะตัดมัน เราทำตามคำสอน
ครับ
คือ ไม่ต้องคิดว่าเราจะวางอะไรเลยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ก็ทำอย่างเงี้ยทำตามท่าน เฉยๆเท่านั้นเอง
อ๋อแค่รู้แล้วเฉยๆ
เออ
ครับครับ
แล้วดูผลที่มันเกิดขึ้น
ครับ
เออพระพุทธเจ้าบอกให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามไป ทำไปเหมือนเหมือนอะไร ไม่รู้อิโหน่อิเหน่อะ
อ๋อ
คือไม่ต้องเก่งไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์
แค่ใช้ชำเลืองดูเฉยๆแต่ว่ามา
เออใช้ทำไปตามที่ท่านว่า
ครับ
ดูที่ผลจะเป็นยังไง
ครับ
แถมให้นิดนึง ถ้าอยู่เฉยๆแบบที่หลวงพ่อพูดอ่ะ คนฟังอ่ะ ฟังไม่เข้าใจหรอก หลวงพ่อท่านเริ่มด้วยเมตตาเกาะอยู่ มันจะถึงลงไปถึงข้างใต้ แต่ถ้าอยู่ๆระเหยขึ้นมา เฮ้ย เขาเรียกว่าไง เราไม่ดำริ มันก็เหมือนกับ มันเหมือนอุเบกขาแบบไม่เกิดปัญญา
อยู่กับทรง
อืม
อ่า แต่ถ้าเรามีเมตตาเกาะอยู่ เราจะเห็นเลยไอ้ที่มันวืบมาเนี่ย มันเติมด้วยเมตตา รากมันเลยออก อ่า
อ๋อครับ
ไอ้ตรงนี้แหละผมเข้าไปเห็นเนี่ยผมถึงพูดเรื่องศีลแต่คนทั่วไปเข้าใจว่าไปจับ ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้เนี่ยอย่างหยาบ ลองตื่นเช้าขึ้นมาหาเรื่องทำทานไม่ได้เอ้ยวันนี้ฉันจะเป็นคนดีดีแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วไม่กลางด้วยแต่ดีที่ไม่เบียดเบียนใครเลยคือศีลของพระพุทธเจ้าแต่ตามเพศสภาวะวันนี้ท่านฉันจะตั้งใจรักษาศีลได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนตั้งใจที่ออกมาจากใจอะใจที่เป็นทานกับใจที่เป็นศีลมันเลเวลเดียวกัน
ครับ
มันอยู่ที่อันเดียวกันเลยมันจะอยู่ที่ที่รากของมันอะอะไรลอยมาปั๊บเราจะเริ่มเห็นตั้งแต่รากแต่ถ้าเราไปอยู่ที่กายอะไรระเหยมามันอยู่บนดินแล้ว ต่อให้เราไม่ตามมันก็แค่บนเนี้ย
อืม
เออ
จะจับต้นทางได้ จับเหตุได้ครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ
และรายละเอียดอยู่ตรงนี้ ให้ลงเข้าไปลงไปข้างล่างให้ด้วยเมตตา ให้มีเมตตาหรือมีทานอย่างที่ท่านแป๊บว่านะ
ผม ผมมาติดตรงนี้ครับมันก็ ผม นิสัยเดิมไปออกแรง
เออ
ไปออกแรงไง
ก็ทุกคนอาจจะเป็นอย่างนี้นิสัยพวกเราต้องออกแรง
ครับ ครับ
พอออกแรงเราก็ติดหมุนอยู่ข้างบน
ครับ
ลากไม่ขึ้น นี่ถ้าให้ใจยิ้มยิ้มมีเมตตาพระพุทธเจ้าบอกอะไรก็ทำไปตามเถอะเดี๋ยวมันออกมาเอง
ครับครับ เพราะมันเห็นตั้งแต่กระเพื่อมเลยนะ
อืม แล้วพอพอตัว ราคะหลุดไปแล้วเนี่ยมันจิตมันจะเบา เหลือโมหะให้อยู่กับปัจจุบันก็ง่ายแล้ว
ครับ
อยู่กับปัจจุบันแบบมีเมตตา ไม่ใช่อยู่แบบอยู่กับปัจจุบันแบบแข็ง เมตตามันก็จะเข้าไปถึงข้างล่างอีกเหมือนกัน
อืม มองไปที่ฐานของจิตเลย เอ๊ะบางบางขณะฮะ มันไปรู้สึกว่า ไอ้เหตุการณ์ธรรมชาติข้างหน้ามันก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ไอ้เราที่ปรุงแต่งมันมันเป็นคนละเรื่องเลยหลวงพ่อ
ก็เหตุการณ์ข้างหน้าเราเป็นการเราคาดการณ์
อ๋อ
ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เหตุการณ์จริงๆอ่ะมันคือของจริง ของจริงกับของคาดการณ์ก็เราที่จริงใช้ปัญญาก็เห็นว่าคาดการณ์มันผิดซะตลอดเวลา
ครับ
อยู่กับปัจจุบันมันก็หายแล้ว
อ๋อก็หายแล้วครับ
มันไม่มีไม้หนึ่งไม้สองมา ไม้สามอย่างเดียว
ครับ
มัน
ครับ
มันสู้เราไม่ได้หรอก คือทั้งราคะโทสะโมหะมันแสดงทีละตัวเนี่ย
ครับ
มันสู้เราไม่ได้
ครับ
แต่พอระหว่างก็เราก็ฟัดกับมันตัวตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยเราสู้มันไม่ได้
ครับ งั้นดูเหมือนครับ
เนี่ยพอพอดับราคะโทสะโมหะได้จิตมันจะว่าง พอจิตมันว่างตรงนี้ก็จะติดกันอีกติดความว่างนี้คืออนาคามี
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ที่ของเรา เลี้ยวมาทางนี้
ครับ
ไปทางอิ่มเอิบเบิกบานให้ทานใส่เข้าไปอีกนิดนึง
อืม
เห็นไหมเนี่ยท่านให้พาเลี้ยวไปทางนี้ แล้วกระชับด้วย สังขารุอุเบกขาญาณเพื่อดับ พยับแดด เพื่อดับพยับแดดเมื่อเหลือจิตหนึ่ง จิตหนึ่งก็จะละลายก็จะเห็น ทางขึ้นสุดท้ายของมัน
เดี๋ยวขอทวนสังขารุอุเบกขาญาณลงไปในเทปอีกนิดนึงไหมฮะ
ได้ก็ในสุโรชามีอยู่
ครับ
อันนี้เราก็ก๊อปปี้จากคำสอน
ครับ ได้ครับโอเคครับ
หรือว่าที่เราสอนกันในคอร์สว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ที่วัด ที่นั่นแหละที่ที่เขาใหญ่นะ
ครับ
ให้กระชับด้วยสมาธิที่นี่เดี๋ยวนี้
อ๋ออันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้
ตรงนั้นนะอันนั้นแหละแต่ที่เดี๋ยวนี้ถ้าแข็งก้าวเลยไม่ใช่ที่เดี๋ยวนี้ต้องใจยิ้มยิ้ม
ครับ
นิดหนึ่ง แต่เราไม่รู้จะเอาคำพูดณปัจจุบันเอาอะไรใส่ที่มันจะเหมาะสม มันก็กระตุกขนาดนั้นที่ที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วเป็นแล้วก็มีรอยยิ้มเนี่ย
ครับ
มันมันจะเข้าได้
ครับ
เอาไหม
ครับ
นะ